สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเพจร้านเจ๊โมบางกรวย เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะไอก็จะนำตะกรุดลูกปืนนะคะ ปี สี่แปดถึงห้าสิบ มาให้ชมนะคะ ตะกรุดลูกปืนของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ออกประมาณปี สี่แปดถึงห้าสิบ ค่ะ รุ่นนี้นะคะที่ผ่านตามานะคะ ก็จะเป็นโค้ดวหชและทบนะคะ ที่เด่นชัดเลยค่ะ ก็จะเป็นโค้ดทบแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ โค้ดทบก็ย่อมาจากชื่อของหลวงพ่อตี๋นะคะ พระทองใบเป็นโค้ดยุคแรกๆเลยนะคะ ที่ตอกบน เบี้ยถักห้าห่วงนะคะ เบี้ยถักห้าห่วงรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นยุคเก่านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตะกรุดลูกปืนแบบนี้นะคะ ออกตู้วัตถุมงคล ของวัดหูช้างค่ะ ตอนนั้นตั้งตู้ใหม่ๆเลยนะคะ ก็เป็นตะกรุดที่สร้างเยอะนะคะ แต่จะพบเห็นได้น้อย พบเจอได้น้อยเลยค่ะ ตะกรุดรุ่นนี้นะคะ หลวงพ่อตี๋จานมือค่ะ ลงอักขระขอมจานณล่ำไลของหลวงปู่กีนะคะ เกี่ยวกับแคล้วคลาด เมตตาชั้นดีเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นณล่ำไลอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อท่านก็จะจานแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีโค้ดโค้ดทบนะคะ บางชิ้นก็จะตอกไม่ค่อยติดนะคะ ก็มีหลายขนาดค่ะ ก็จะเป็นขนาดเล็กแบบนี้ ก็จะมีตะกรุดอยู่ด้านในนะคะ เขย่าแล้วจะมีเสียงกิ๊กกิ๊กอยู่ด้านในค่ะ แต่ละดอกนะคะ จานมือทุกดอกค่ะ รับประกันแท้นะคะ อันนี้ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ในคลิปอาจจะเห็นอักขระรอยจานไม่ชัดนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะคะ หรืออยากชมก็ทักมาที่แอดไลน์เพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ได้ค่ะ เดี๋ยวไอยินดีจะถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะมีหลายรุ่นนะคะ ดอกเนี้ยเก่าเก่ามากๆ แล้วก็รอยจานเยอะมากๆนะคะ แต่ละดอกรอยจานจะไม่เหมือนกัน จะไม่เท่ากันนะคะ บางดอกหลวงพ่อตี๋ท่านก็จานเต็มเลยนะคะ บางดอกก็จะจานณล่ำไรแบบนี้นะคะ แค่นั้นเนี่ยค่ะ อย่างดอกนี้ ดอกใหญ่เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นลูกปืนของ เอ็ม สิบหก นะคะ อันนี้ เป็นตะกรุดที่มีประสบการณ์นะคะ อันนี้ค่ะ ก็เป็นรุ่นเก่าค่ะ ตอนนี้แอดมินได้มา สิบสาม ดอกนะคะ เช่ามา สิบสาม ดอก ได้จากข้างนอกมานะคะ รับประกันแท้ทุกดอกค่ะ ก็สายเหนียวนะคะ มาโพสต์นี้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สนใจเช่าบูชานะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ ร้านเจโมบางกรวยค่ะ เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ฝากติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ หรือโพสต์ใหม่ๆของทางร้านนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ